เห็นไหม
เหม็นเทียนอยู่
แท้มันไม่ค่อยนอนนะ
<laughs>
นี่เดี๋ยวนี้ นะกินแย่แผ่น หอมหอม
หอมก็ มัน
มันค่อยแสบซะเลย
เหมือน เห็ดคนปวกนั่นแหละเนาะ
แม่นแต่มันเป็นสีขาว
เห็ดคนวงอะนะ
แม่น
ตั้งก่อนนะเจ้าตั้งก่อนนะ
โอ้โห
โอ้ยปวกอยู่ตั้งในเนาะ
โอ้ เนื้อหักไปเหรอ
โอ้เก็บเป็นหม่อนเป็นงานแต่นะ <laughs> เมื่อไรจะหมดเจ้า
เหมือนเอา
นะ เดี๋ยว เฮามาพอ กันใหม่ นี่ตามลงโพะฮะนะเนี่ยตั้งลุ่มมันจะเป็นปวกอี้เลยนะเจ้านี่เป็นโพรงปวกอี้เลยเนาะฮั่น
เห็ดปวก
นี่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 มีปวกด้วย
เห็ดปวกขาว
นี่ เกิดจากปวกเนาะ
อืม
โอ้ รับชมความสวยงามแห่งกำหนึ่งนะเจ้า
มันมืดไปหน่อยเนาะ
โอ้นี่ ตึงงามแต่นะได้เนี่ย
มันพวย
แล้วก็มีปุ้นแหมหนึ่งจุ่มนะเจ้า
ตีน ตีนมันพวยเนาะ